เชียงราย scene สอง
ซีนสอง take หนึ่ง
take หนึ่งห้าสี่สามสอง action
วันแรกของการเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนเวลาตีสองสาเหตุที่ออกจากบ้านตีสองก็เพราะว่าต้องการให้ถึงที่นครสวรรค์ตอนค่ำเพื่อที่จะได้เข้าที่พัก ที่นครสวรรค์ ก็จะมีพ่อมีแม่ มีผมแล้วก็มีน้องชายผมอีกคนนึงครับ สลับกันขับกับพ่อครับแต่ว่าส่วนใหญ่พ่อจะเป็นคนขับเองซะมากกว่าเรา พักล้างหน้าล้างตาแล้วก็ยืดเส้นยืดสายแถว หลังสวน จากนั้นพ่อก็เป็นคนขับต่อ
ไม่ไม่หรอก เออออกรอยละเอียด เหลืองแบบนี้ แถวนี้น่าจะเป็น เฮ็ดอยู่เยอะกัน ไหนอะสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดก็ไปร้อยกว่าแล้ว
แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มบางสะพาน ถึงตอนนั้นก็ น้ำมันก็หมดไปครึ่งถังครับ ก็เลยถือโอกาส เติมน้ำมันประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท
ไหนแล้วล่ะ
ไม่เนี่ย
เซเว่น
นอกจากข้าว ไปนั่นข้าวขาหมูก็มี เอาไม่เอาผ้าเช็ดหน้าลงมานั่งคนหนึ่ง
เป็นเวลาสายๆ ก็ถือโอกาสพักเที่ยงแล้วก็พ่อกับแม่ก็กินกาแฟที่นั่นเลย
เจสิตาที่ไรฉันบอก
หลงครับหลงตรงเส้นเข้าอุทัยซึ่งจริงๆแล้วเราต้องเข้าตัวเมืองสุพรรณเพื่อไปออกตรง เส้นสามชุกแต่นี่เราเราหลงเราเข้าเส้นอุทัยซึ่งเราใช้เวลากับการหลงประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าทำให้เสียเวลาไปพอสมควร
สามสองหกสี่ ไปดอนเจดีย์ เดี๋ยวจะผ่าน ดอนเจดีย์แล้วก็ขับไปเข้าศรีประจัน ทีนี้ก็ ไปชัยนาทได้ พักชัยนาทก่อน อ่าถ้าดอนเจดีย์ก็เส้นนี้
เข้ามาตรงนั้น
แต่ว่า เราเนี่ยไปไม่ถึงนครสวรรค์แต่ว่าเรา มืดที่ชัยนาทพ่อก็เลยตัดสินใจว่านอนที่ชัยนาทแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อย ออกเดินทางต่อ จากนั้นก็ออกเดินทางตอนเช้าตีสาม ออกเดินทางจากชัยนาท เข้าเส้นภาคเหนือ
ว้ายกว่าจะได้เอ้ยยืดไปออก
เรียนเรียนเรียนกี่เรียนมาตัว คนที่ไหนอ่ะ
เราก็แวะซื้อของฝาก ข้างทางก็จะมีทุเรียนบ้างมีสับปะรดทุเรียนกวนต่างๆนานาที่แถวอุตรดิตถ์ก็จะเป็นเพิงข้างทาง
แบบนี้
เราก่อนเราว่าอะไรก็ไม่ไม่เกี่ยว ยังไม่ไหนค่ะเห็นต่อเรา เร็ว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 ว่าจะคิดลา ตอนนั้นมันสวนมาอยู่แล้ว น่าจะแวะซื้อมั่งพ่อ
เออขากลับค่อยซื้อ ไปซื้อเชียงรายนู้นพริกแห้ง
ซื้อ ไปฝากเขาโอ้ ไม่ไม่น่ากลัวแล้วพ่อยังขับมาเรื่อยๆทางก็ทำกว้างๆแล้วมันในนั้นแล้ว
ทำใหม่หมดแล้ว
มันปลอดภัยแล้วมันไม่เหมือนแต่สมัยก่อน ตอนนี้มาหาพ่อพามาครั้งแรก ทางสองเส้นสองเลนสวนกันก็ไม่ได้ แคบแคบ
เขาขยายออก
เออก็ขยายออกกว้างแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ชันเท่าไหร่นะ
เออไม่ชันด้วย ทำ
มันก็รำกลาง
แต่ก่อนเข้ามา เขาแบบนี้ข้าง ก็จับที่มันเนินขึ้นออกมา
ถนนห้าเลนไม่เท่ากันเลย
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นสองหรอก ฝั่งนี้สาม
ฝั่งขาเข้าฝั่งขาออก รถกันสักที ก็ค่อยๆ
ถามว่าการเดินทางมันคุ้มค่าไหมผมว่าการได้เดินทางกับครอบครัวผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าเพราะว่า หนึ่ง ต้องใช้ชีวิตร่วมกันสองต้องช่วยกันดูทางช่วยกันดูนู่นดูนี่อย่างกรณีหลงเราก็ช่วยกันดูว่าเออเส้นทางนี้มันมาถูกหรือเปล่าเส้นทางนี้มันไปถูกหรือเปล่าเราก็เกิดการที่จะอยู่ด้วยกันได้คุยกันได้อะไรกันมากขึ้น